ผมจะมาถอดตัวดอก Bromley ให้ดูนะครับ แต่ว่าพอดีมัน ค่อนข้างใหญ่ ดูทีละอันแล้วกันครับ เดี๋ยวดูที่อยู่ที่ฝาหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดหน้าไว้วันหลังอีกทีครับ ต้องมีผู้ช่วย พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ไม่รู้น็อตอะไรหล่นแป๊บนึงครับ นี่นะครับดอกอย่างนี้ คล้ายๆดอกกลางแจ้งเลยครับที่ผมเคยเห็นนะครับ ตอนสมัยก่อนนะครับ ที่เรียนเทคนิคจะเป็นขอบลอนอย่างเงี้ยครับสองลอน นะครับ เป็นลอนเหมือน อันนี้เป็นดอกเบสนะครับ ถ้าเป็นโอห์ม DC ผมวัดโอห์มที่ DC ให้นะครับว่าโอห์ม DC เท่าไหร่ ปกติก็ต้องวัดผ่าน frequency นะครับถึงจะได้ค่าที่แน่นอน DC โอห์มอยู่ประมาณ 1.8 โอห์มครับ ใหญ่เอาเรื่อง แต่ถ้าดูจากคอไว้ไม่ได้ใหญ่มากครับ ไว้ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วตัวนี้เขาจะมีอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเสียงแหลม หลุดเฉย อ๋ออันนี้มันแค่วางไว้ เราใช้ดอกกดไว้ ตัวตะแกรงปิดนี่นะครับ ว่าแล้ววันนั้นผมพยายามงัดออกข้างหลัง งัดออกไม่ได้ เพราะว่ามันต้องออกข้างในนี่เอง วันนั้นผมพยายามงัดออกข้างหลังนี่ครับเนี่ยมีรอยยังอยู่ตรงนี้เลย ว่าผมไม่รู้ว่ามันถอดยังไง อันนี้จุดหนึ่งที่ทำให้เวลาถอดมันยากนะครับ เราจะถอดบอร์ดนะครับ มันเป็นกาว เราต้องมาลอกอันนี้ออก คล้ายๆของ Party Box เลยครับ ซึ่งเวลาถอดออกครับ มันจะย่นๆอย่างเงี้ยครับ จะไม่ค่อยสวยเวลาใส่กลับ เดี๋ยวผมแกะเสียงแหลมให้ดู ไม่เข็ดนะครับ ไม่เข็ด เอาขึ้นตักอีกแล้ว เสียงแหลมน่าจะร้อนนะครับ เพราะมีฮีทซิงค์ ก็เป็นกรวยเข้าไป กรวยเข้าไป ก็ ถอดมาให้ดูประมาณนี้ก่อนครับฝาหลังตัวเครื่องมาถอดดูข้างในทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ